มาเลยเพื่อน
แต่ข้ามลงไปไปไป
มาเลยลงล่างนี่
มันทำได้บ้าง
บ้าเลยบ้าเลย แต่มันดึงเชียร์ตามนู้น
มันไม่เชียกรู้เลย
โอ้ได้หลายตัวละ ใช่อะ
มันไม่เชียก กาเชียกรู้เลยนะ
<laughs>
ห้องอะไรใส่ข้าวแพงได้แล้วเรื่องมัน
แหละจะดูแหละจะดู
ดึงเชือก
เออมันใส่ข้าวแพงได้เรื่องก็ยิบปลามันก็ไม่ทันเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่ายิบปลามันอะเดี๋ยว
จะเรียบนะเนี่ย
ครับวันนี้ครับ
ได้หลบนี้จะได้ไหม
อย่าไปอย่าไปมานี่เร็ว
ไม่งั้น อ้าวลมวะ มันไม่ครบ
ได้หลายตัวแล้ว
นี่เอาตัวนี้ปลาได้
ป่าเล่าไง
ใช่ เล็บช่วยยัง
ต้องตามโปป่าเลยนี่
เด็ดปลาแล้วเด็ดนี่
อ่าไม่แน่พอก็เปิดกล้องนะเนี่ย
ใช่ เป็นไม่ได้
เป็นไปได้พอนี่พักตบมาจากในกล้องพี่
ช่วงน้ำเลยนี่ก็อย่าได้
ดอกไม้ที่เราไปทุบ
ไอ้ ดอกไม้เราไปทุบไปก็อยากดอกไม้
<coughs> อันป่าเมาเลยเนาะ ผมก็มาลูกแมวลูกเมา
เป็นปลาที่ไม่ชอบว่ะเพื่อนเนาะ
แต่เนี่ยตัวนี้มันลอยนาไข่ตัวนี้ ได้พุ่งเนี่ย
ให้แม่เก่งชมละ
ตาเก่งต้มนี่นู้น
ป่าแกงร่มนี่นัว
ไม่แม่เก่งอ่ะ
ไม่เก่งใช่ลูกหน้าไหม
ได้หยุดลาอะไรมาเล่ากัน
ร้อยในเร่ง
ตัวเล็กต้องช่วยไหม
ส่งเคยเลย
ใช่เลย
เคยนู้นก็ใช้เวลาติ้ม
นี่ ป่าซา
เรื่องนิดเดียวนี่เคยกุ้ง
กุ้งห้างแดงก็ได้นะ
ไปทอดต่อยากวันนี้ เนี่ยตัวนี้สั้นๆน้ำปั้นนะ
ไม่ใช่ง่ายนะ แต่ก็นี่
นี่
ที่มือเฟ่
นี่ออกไปนานไหมอะคะหลายชั่วโมงไหม
ไม่ออกไปแล้วถึงอะว่างว่างวิ่งในตอนนั้น
ตรงนั้น วางอย่างนี้
<coughs> บางคนไปเป็นวันนะไม่เป็นก็ได้ตัวเล็กเหมือนนะ
โอ้หนูปัดอยู่ไม่ติดวางเรื่อง
ไม่ใช่ ทางเลี้ยวทำเองไงเลยเก่ง นี่ถูก เขาเรียกลูกลิงไหม
ไม่บัน แข่ง
ลูกลิง
นั่นป่าวาเฟ่
ไก่ แข่งไก่อันนะ
นี่เออกวาก แต่วันนี้ลังเกี้ยว ได้ไหม
อะไรว่าเด็กเลยไม่รู้จัก
เละพี่
บัดสี่คนตาย
ป่าควากนี่ยาง
เราที่บ้านปังไว้อย่างไรเลย
แข่งไก่
เอาไกลเกินไกล
เก่งไก
เอออยู่ไกลๆจริงนะที่นั่น
เก่งกลางบ้านโลกละ
ที่ห้างมาที่ห้างมา
บ้านโลกละกว่ากับร่างเก่งใช่ไหม
ค่ะ
ปากกวากลางแข้งปลาเล่
จ่ายอ่ะเก่ง
อืม
ชื่อปลาเล่กัน
มั่งงั้นที่ว่ามาเป็นฝูงกันตัวเร่เนี่ย
ย่าง
มัน
ลบเลย
ทำ ย่างทำน้ำเคยทำแกงน้ำเคยอะ
ใช่ใช่ยางกล้วยดับเลย
เนื้อมันว่างเลย
มันนัดอะ
ยาง พอเวลาข้าวคุ้งได้มันเลยยางกล้วยดับจริงเลยของอยู่ได้ท่านพด นั้นมันจงอีดับอยู่เลย
น่าได้กินเนี่ย
ค่ะแม่ ลูกใจแม่
เต้านะตัวนั้นปอ
สร้างเป็นกันอยู่นะ เราเดียว เนี่ยกลัวอย่างเดียวที่ไม่ห้ามสร้างถ้ากลัวเกินขึ้นนี่
สบายใจไปเลยนะ
ยกตัวมา
นั่นเลย
ถอดสดไม่ร้อยแต่ว่าป่าท่านี่นะ
เกลือก่อน นะ ตรงว่าล่างจุกเกลือก่อน
ชูบาดินไม่ได้นะถ้าถอดสด
เฮ้ย
นั่นปวด